And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye bye bye.
สถานที่งานแต่งนะคะ
Hold up, if you wanna go and take a
บอกกูว่าดูที่สบายๆนึกว่าอยู่ในป่า
Paint a picture for you and me on the days when we were young.
ตอนนี้เรามาดูสถานที่งานแต่งนะคะ ซึ่งเป็นริมทะเล
还是有点老外。
ที่แหลมพันวา
เพื่อทำความสะอาดทั้งหมดเลย
这里会有人来打扫。
哦，当然是要打扫一下。
ตรงนี้จะคลีน
是的。
ก็นักดนตรีเล่นบนนี้
ค่ะ
ก็เตะละตอนขึ้นคุยก็คุยอ่ะก็คือยืนคุยบนนี้ได้เลย
ต้องคุยอะไรบน stage อ่ะ
เอ้าบ่าวเช้าพูดหน่อยสิแต่ฉัน
เรากำลังจะไปดูโรงแรมกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะพักที่นี่ไหม เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับสถานที่ที่เราแต่งงาน
เดี๋ยวว่าจีน่าลงไปถ่ายรูปแล้วเดี๋ยว
ได้
ขายของ
哟，这酒店可以呀。哇，
两
嗯，
这个下午就养老。伊拉压力小，就讲空空那么小，我里吃饭比较晚，
哦，
放了海还有个正好了，
当心，
这里有很大的螃蟹。
是吗？我去看看。哪里有螃蟹？都可爱耶，都很大的，可惜它没肉。太热了，baby。
走吧。
我想拍个照啊，
废话，
帮我拍照。
你哪天不想？
哦，对不起呢。
你要怎么拍
用那个拍，
？Vlog。
用这个相机。
กินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวสถานีถัดไปของเราก็คือจะไปดูที่ดิน เพราะว่าเราอ่ะมีแผนอยากจะเปิดร้านอะไรสักอย่างที่ภูเก็ตนะคะ แต่ว่าอุบไว้ก่อนนะคะทุกคน วันนี้คือแบบ มาเที่ยวแบบกลับไทยรอบนี้อะคือแบบงานยุ่งมากต้องไปนั่นไปนี่ไปดูงานแบบหลายอย่างมากคือเหนื่อยแถมอากาศที่นี่ก็ร้อนด้วย เฮ้ยไม่ไหวเลยเด้อ ไปเดี๋ยวยังไงไปดูที่ดินกัน บอกกูว่าดูที่สบายสบาย
บอกแล้วสบายสบาย
สบายสบายๆเข้ามาปุ๊บ คุณนึกว่าอยู่ในป่า
อยู่ในป่าจริง อันนี้เขามาเคลียร์หญ้าด้านหน้า
โอเคทุกคนตอนนี้กลับมาพักผ่อนแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวถัดไปก็คือไปกินข้าวกับลูกพี่ลูกน้องนะคะ มาภูเก็ตรอบนี้คือคิวแน่นจริงๆอ่ะแบบไปดูงานดูนั่นดูนี่คือแบบดูหลายอย่างมากคุยธุรกิจอะไรแบบสารพัดเลยรู้สึกว่ากลับมาภูเก็ตรอบนี้คือ ไม่ได้แบบเหมือนรู้สึกคือไม่ได้แบบกลับบ้านอะคือเหมือนมาทำงานแล้วก็เป็นเหมือนแบบนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราขอพักผ่อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปต่อกัน
โก้ถามก็ก่อนโต๊ะไหน
哇，那边风景真的挺好。
แต่นี่ไม่ได้มานานแล้วมาทุกที
这里是อ่าวฉลอง
ตรงไหนโก
可以啊，你想点什么过来看一下吧。
จีน่าบอกให้คุณแม่สั่งเลย
妈妈
少点一点，你们点不要紧。
เขาว่าไม่เป็นไรเราสร้างได้เลยค่ะ
没关系的。
น้ำมะพร้าวเอาไหมแม่
椰子
椰子
เยจือจือ
好的，椰子。
ได้ได้ได้
น้ำมะพร้าวสองแฟนอ่ะ
喝还有饮料吗？还点吗？
นี่เครื่องดื่ม
那你看看一下吧。
เอา
椰子汁อ๋อเขาเอาน้ำมะพร้าวเหมือนกัน
น้ำมะพร้าวไหม น้ำมะพร้าวสามค่ะจีน่าแม่
ไม่หนูไม่เอา
ไม่เป็นน้ำแตงโมก็มี
ไม่เป็นไรค่ะหนูเมียน
น้ำมะพร้าวสดนะคะ
มะพร้าวสดสามลูก
ใช่
ค่ะ
วิว
ขออนุญาตปิดคลิปวันยุ่งๆของเราไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย